สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาประกอบ อุปกรณ์ภายในฝาสูบคลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ All New นะครับ ลูกค้ามาจากพระรามสองนะครับ ประกอบไส้ใน ฝาสูบนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในฝาสูบนะครับ ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาประกอบว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในกรณีที่เราถอดออกมาซ่อมนะ หลายคนชอบทำไอ้นู่นไอ้นี่หลุดหายก็ เดี๋ยวให้คลิปนี้นะครับ เป็นคำตอบว่าอะไรมันมีอยู่ยังไง อยู่แบบไหนตรงไหนนะครับ คันนี้ก็เอามา ทำชุดบนใหม่นะครับ ทำชุดบนใหม่ก็มี เนี่ยครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีแผ่น แผ่นเหล็กรองสปริงวาล์วนะครับ นี่สองตัวเลยนะครับ ฝั่งละตัวนะครับ แผ่นรองสปริงวาล์วนะครับ แล้วก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นฝาเปล่าเลย ฝาเปล่าก็จะไม่มีแผ่นเหล็กตัวนี้มา อันนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้เราไม่ได้ถอดออก ฝาเปล่าเสาคอท่อไม่มีมาให้นะครับ ฝาเปล่าเสาคอท่อไม่มีนะครับ นี่ นะครับไปเราลงมือประกอบกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำความรู้จักก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า สิ่งที่เราจะใส่เข้าไปลำดับแรกก็คือ นะครับ ซีลยาง ซีลยางหมวกวาล์วนะครับ หรือว่าซีลแกนวาล์วนะครับ บางคนก็เรียกยางหมวกวาล์ว บางคนก็เรียกซีล ซีลแกนวาล์วนะครับ บางคนก็เรียกซีลก้านวาล์วนะครับ ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับ ซีลวาล์ว เรียกง่ายๆคือซีลวาล์วนะครับ อ่า ของใหม่นะครับ อ่า ลำดับต่อไปสปริงวาล์วสองตัวนะครับ รถคันนี้ใช้งานมาประมาณแสนกว่าโลแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็สปริงวาล์วสองตัวนะครับ วาล์วไอดี วาล์วไอเสียอย่างละอัน คลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ ใช้ร่วม ใช้อะไรร่วมกับ พี ซี เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ ภายในอื่นๆก็จะมี แกนกระเดื่องวาล์วสองตัว ไอดี ไอเสียใช้ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เล็บวาล์ว นะครับ แคมนะครับ หรือว่าแกนราวลิ้นนะครับ ลูกปืนลูกใหญ่เบอร์หก หกศูนย์ศูนย์สองนะครับ หกศูนย์ศูนย์สองนะครับ ลูกนี้หกศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ สี่สาม นะครับ ลูกใหญ่นี่จะลงท้ายด้วยคำว่า จะไม่มี สี่สาม นี่เห็นไหม หกศูนย์ศูนย์สาม <laughs> ผมผมบอกผิดนะเดี๋ยวผมจะบอกใหม่ เดี๋ยวผมบอกเบอร์วิดีโอให้ใหม่เอ้ยบอกเบอร์ลูกปืนให้ใหม่ นะครับ ลูกใหญ่หก ศูนย์ศูนย์สามนะครับลูกปืนแคมคลิกร้อยยี่สิบห้า พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ลูกใหญ่นะครับหกศูนย์ศูนย์สามนะครับ ลูกเล็กเบอร์มันจะฝังอยู่ด้านในนะครับฝังอยู่ตรงนี้นะครับ เบอร์หกศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ซี สาม นะครับส่วนลูกปืนแคม คลิกไอสกูปปี้เก่านะครับจะเป็นหกศูนย์ศูนย์สองนะครับผิด นะครับผมบอกผิดนะ คลิกร้อยยี่สิบห้า พี ซี เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบห้านะครับหกศูนย์ศูนย์สามนะครับแล้วก็หกศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็จะมี ซี สาม ลงท้ายด้วยนะครับไอ้ลูกหกศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ไอ้ลูกใหญ่เนี่ยไม่มีคำว่า ซี สาม ลงท้ายนะครับอ่า แล้วก็จะมีแผ่นรีเทนเนอร์สองตัว นะครับแผ่นนี้ก็จะเอาใส่อยู่ตรงนี้ใส่ตรงนี้เดี๋ยวประกอบให้ดูนะครับแล้วก็น็อต แล้วก็กระเดื่องวาล์วแล้วก็ใบวาล์วไอเดียเสียนะครับ มาลงมือประกอบเลย แกะออกมาก่อน อีกไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วครับ รถพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนเสร็จไม่ทันผมก็ ขอโทษทุกท่านนะครับเดี๋ยวหลังสงกรานต์ผมจะกลับมาเร่งทำให้นะครับ ผมต้องดูก่อนว่าผมจะเสร็จงานชุดนี้เมื่อไหร่นะครับผมถึงจะกลับมารับงานอีกรอบนะครับ น่าจะเป็นนู่นแหละครับกลางพฤษภานู่นแหละครับถึงถึงจะเสร็จนะครับ งานที่ค้างอยู่ยังไม่เสร็จเลยครับ อ่ะ นี่แกะออกมาแล้ว ใช้หัวแม่มือกดเข้าไป อย่าให้เอียงนะครับ เสร็จแล้ว เราใส่ซีลวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ ลำดับต่อไปเราก็จะใส่นี่ครับ ใส่ใบวาล์ว ก่อนใส่เราก็ชโลมน้ำมันเครื่องก่อนที่แกนวาล์วนะครับป้องกัน เวลาเราดันใบวาล์วเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวซีลมันจะขี่ขาดหรือมันจะปิ้นเอา นี่ครับ หมุนเบาๆ นะครับปึ๊บ นี่ก็จะเป็นวาล์วน้ำตัวใหม่นะครับวาล์วน้ำปั๊มน้ำใคร ที่ใช้งานเกินแสนกิโลเมตรนะครับ หรือรถคันนี้น่าจะอยู่ประมาณแสนกว่าๆนะครับไม่รู้ว่าแสนเท่าไหร่ เดี๋ยวท้ายวิดีโอเดี๋ยวจะไปพาไปเปิดกุญแจนะครับนี่เปลี่ยนเลย นะครับของเก่าลูกค้าเนี่ยตัวนี้มันหมุนไม่ค่อยอยากจะไปแล้วนะครับแล้วก็ เนี่ยถ้าเราถอดออกมาแล้วมีคราบตะกันน้ำ เยิ้มตรงเนี้ยนะครับ ให้เปลี่ยนเลยนะครับใครที่ใช้งานเกินแสนโลแล้ว เปลี่ยนเลยนะครับถ้ามีอาการไม่ดีนะครับลูกหนึ่งไม่ถึงพันนะครับ ราคาไม่แพงนะครับซ่อมกับซื้อใหม่ราคาใกล้เคียงกันครับ อืม ทีนี้เราก็ถุงวางไว้ใต้นี้ นะครับถุงวางไว้ใต้นี้แล้วแกะสปริงวาล์วตัวใหม่ออกมา ใช้กับ พี ซี เอ็กซ์ ด้วยสปริงวาล์ว คลิกร้อยยี่สิบห้าเอาสีส้มขึ้นข้างบนนะครับ ถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสีส้มมันหายไปนะครับ ถอดออกมาแล้วไม่รู้ว่าจะใส่อันไหนขึ้นข้างบนนะครับทฤษฎีในการใส่สปริงวาล์วนะครับ อ่ะ ทฤษฎีในการใส่สปริงวาล์วนะครับ อ่า ฝั่งขวาของมุมจอนะครับหรือสีขาวๆเนี่ย ซ้ายของมุมจอเป็นสปริงวาล์ว ขวาของมุมจอนะครับเป็นสปริงกดคลัตช์นะครับ สปริงกดคลัตช์กับสปริงวาล์วจะไม่เหมือนกันนะครับนี่ สปริงกดคลัตช์เนี่ยข้อสปริงมันจะ มันจะ ระยะห่างมันจะเหมือนกันหมดทั้งทั้งบนทั้งล่าง นะครับแต่สปริงวาล์วเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับนี่ ถ้าเป็นสปริงวาล์วเนี่ยข้อสปริงที่มันชิดชิดกันเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง ข้อที่มันห่างจากกันเนี่ยต้องอยู่ข้างบนนะครับจงจำไว้เลยพี่ๆเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับหรือว่าน้องๆช่างยนต์มือใหม่ คนที่เป็นช่างอยู่แล้วเราให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่โจมตีกันนะครับต่างคนต่างอยู่นะครับนี่สีส้มเนี่ยต้องอยู่ข้างบน เหมือนที่ผมบอกแต่ว่าถ้ามันไม่มีสี ให้เอาข้อที่มันชิดกันเนี่ยลงข้างล่างเอาข้อที่มันห่างจากกันเนี่ยขึ้นข้างบน นะครับ การใส่สปริงวาล์วผิดด้านหรือว่ากลับด้านเนี่ยมีผลต่อตอนตั้งวาล์วนะครับจะหาค่าความนิ่งของวาล์วไม่เจอเลยนะครับระยะห่างของวาล์วไม่เจอแล้วก็ถ้าเป็นรถคาบูเนี่ยอาจจะเดินเบาไม่นิ่งหรือ อาจจะเบาดับเป็นบางจังหวะนะครับเดินเบาไม่เรียบนะครับรถคาบูผมเคยสัมผัสมาแล้ว เพิ่งจะประกอบเสร็จไปเมื่อเมื่อวานนะครับอันนั้นไม่ได้ทำวิดีโอไว้นะครับ ใส่สปริงวาล์วกลับด้านกับใส่สปริงวาล์วถูกต้องนะครับรถเดินเบานิ่งนะครับสตาร์ทไว้ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงก็ไม่ดับนะครับในรอบที่มันต่ำนะครับมีผลนะครับ มีผลแล้วก็มีผลตอนหาค่าระยะห่างของวาล์วดีเอเสียด้วยนะครับถ้าใส่สปริงวาล์วกลับด้านนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับผม อ่าทีนี้เราก็วางลงเลย วางไว้ เอารีเทนเนอร์มาใส่ อ่า ทีนี้เราก็ วางเล็บวาล์วเข้าไป กดกดสปริงวาล์วไว้นิดนึงนะ อ่า นี่นะครับ นี่ นี่คือ เหล็กกดสปริงวาล์วนะครับตัวกดสปริงวาล์ว มันก็จะมีอยู่สองแบบแบบหนึ่งก็จะใช้สำหรับ ไอที่เป็นรีเทนเนอร์ใหญ่นะครับสปริงวาล์วใหญ่ก็จะใช้อีกตัวกดอีกแบบหนึ่งส่วนตัวกดที่เป็นรีเทนเนอร์เล็กก็จะใช้แบบนี้ได้นะครับนี่หลังจากนั้นเราก็วาง วางเข้าไปในลักษณะนี้ นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จัด จัดจัดเรียบวาล์ว ให้มันห่างกันให้มันไม่มีไม่ให้มันมีระยะห่างด้านใดด้านหนึ่งเยอะจนเกินไปนะครับผม นี่ครับเห็นไหม ให้มันห่างประมาณนี้นะ นี่ วิธีการใส่สปริงวาล์วที่ถูกต้อง นี่ครับนี่ข้อที่มันชิดกันต้องอยู่ด้านล่าง ข้อที่มันห่างต้องอยู่ด้านบน นะครับสำหรับมือใหม่ นะครับถ้าใครผิดก็เอาความผิดพลาดของตัวเอง เป็นครูบาอาจารย์นะครับอย่าไป เสียใจเลยนะครับ ถ้าเรารู้ว่าผิดเราก็เอาผิดมาเป็นครู อย่าเอาผิดไปเป็นผิดนะครับ เอาผิดมาเป็นครูนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปเราก็พยายาม เนี่ย อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้มันพลาดอีกแล้วกันนะครับ ทุกวันนี้มันง่ายนะครับ อย่างหลายคนที่มีเบอร์โทรผมเป็นช่างยนต์มือใหม่นะครับ หลายคนมีเบอร์โทรผมก็โทรถามผมนะครับ เมื่อหลายสิบปีก่อนตอนผมเป็นเด็กฝึกงานจะไม่ถามใครเขาจะไม่ค่อยตอบเลยไอ้เรื่องพวกนี้นะครับ ทุกคนโชคดีมากนะครับ ที่มี YouTube นะครับ ที่ YouTube เปิดโอกาสให้ใครหลายๆคนทำคลิปลงไปในแบบฟอร์ม YouTube นะครับ หลายคนก็จะได้ความรู้ตรงนี้ไปนะครับ ผมเก็บไว้ ถ้าผมเป็นอะไรไปนะครับ ความรู้เหล่านี้มันก็จะสูญเสียกับผมไปเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า เผยแผ่องค์ความรู้ดีกว่านะครับ อ่า อย่าลืมนะ เอาข้อที่มันห่างๆเนี่ยขึ้นข้างบน อ่า แล้วก็กดรีเทนเนอร์ไว้กดไว้อย่างนี้ นี่นะ นี่ครับ อันนี้เราไม่ต้องปรับแต่งเลย จังหวะมันจะล็อกของมันเองเลยนะครับ ทีนี้ก็ชโลมน้ำมันเครื่องใส่ลูกปืนแคม แล้วก็นี่ครับ นี่นะ อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆรูปหัวใจนะครับ นี่ให้เราใส่เข้าไปในลักษณะนี้เลย ให้เราเอาเดือยตัวเนี้ย เอาเดือยตัวเนี้ยคว่ำลงไปอย่างนี้นะครับ คว่ำลงไปอย่างนี้ นี่ที่นี่เวลาเราใส่ บางรุ่นจะใส่ยากแล้วก็เอาออกยากนะครับ นี่รุ่นนี้จะเอาออกง่าย เข้าง่าย แต่เราต้องนี่ เวลาใส่เราต้องเอาเดือยตัวนี้ลงไปด้านล่างนี้ก่อน ลงไปเดือยนี้ลงไปด้านล่างฝาสูบนะครับ อ่ะ นี่ครับ อ่ะ แล้วเราก็ดันเข้าไป นี่ครับ เสร็จแล้ว เนี่ยครับ อ่าหมุนดูนะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะใส่กระเดื่องวาล์วนะครับ ให้เราเอา เอาตัวนี้นะครับ เอาเดือยตัวนี้ตรงกับหัวน็อตนี้ก่อนเลย นะครับ อ่าน็อตที่เราล้างไว้ก็ นี่ครับ ใส่น็อตเลย นี่ประแกนนิวตันผมใช้ยี่ห้อนี้มันไม่มียี่ห้อ ซื้อมาจากใน Lazada เก้าสิบเก้า บาท เอ้ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองหุนนะครับ มันจะมีสองหุน สามหุน นะครับ แล้วก็สี่หุน นี่เดือยตัวนี้ต้องอยู่กับหัวน็อตนะครับ นี่ เดือยตัวนี้ต้องอยู่กับหัวน็อตอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วทีนี้ก็จะมาให้ความรู้อีกอย่างหนึ่ง นะครับ กระเดื่องวาล์ว ไอ ดี ไอเสียรุ่นนี้ใช้ร่วมกันไม่ได้ เว้นถ้าจากว่าเราจะเอาตัวลดกำลังอัดที่อยู่กับแคมออกหรือว่าแกนราวลิ้นเนี่ย เนี่ยตัวลดกำลังอัดมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะใส่กระเดื่องวาล์วสับกันได้ก็ต่อเมื่อเราต้องเอาลด ตัวลดกำลังอัดออก ถ้าเราไม่เอาตัวลดกำลังอัดออก อย่าใส่ผิดตัวเป็นเด็ดขาดนะครับ ถ้าใส่เอาไอเสีย ไปใส่ ไอ ดี เอา ไอ ดี มาใส่ไอเสีย รถจะสตาร์ทติดยากนะครับ เนื่องจากว่ามันจะไม่มีตัวช่วยลดกำลังอัดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ นี่ฝั่ง ไอ ดี จะจะไม่มีติ่งไม่มีอะไรเลย จะเป็นผิวเรียบ นี่ฝั่งไอเสีย นี่ มันจะมีติ่งขึ้นมา ในลักษณะนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราก็เอา ตัวนี้ไปใส่ไอเสียก่อนเลย นี่ นะครับ เสร็จแล้ว อ่า เราก็มันจะมี มันจะมีที่เราใช้ไขควงแขกไขได้นะครับ แล้วก็ใส่ด้านไหนก็ได้ อ่า เราดูตรงนี้ นี่ดูรอยเก่ามัน ใส่เข้าไป เสร็จแล้ว นี่ ฝั่งที่ไม่มีเดือยเขาเอาไปให้เอาไปใส่ ไอ ดี เด้อ นะครับ มือใหม่ครับ เขี่ยให้มันตรง เนี่ย ให้มันตรง แล้วก็ใส่น็อต ตัวนี้เราไขเสร็จแล้วเราก็มาไขตัวนี้ต่อ ตัวนี้ก็จะไขอยู่ที่ สิบเอ็ด นิวตันนะครับ มันเป็นน็อตดำค่อนข้างที่จะตึงนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้แล้วก็ จะใส่ไอ้ตัวนี้นะครับ ก่อนใส่แล้วก็ เหมือนเดิม ทากาวกันรั่วซึมนิดหน่อยนะครับเพราะว่าโรงงานเขาก็ทามา อย่าทาเยอะ บีบใส่มือแล้วก็แตะเบาๆ ให้กาวมันติดกับชิ้นงานหน่อย ทาเยอะมันจะเป็นเศษขยะ ในห้องเครื่องเวลามันใช้ไปนานๆมันจะหลุดล่อนออกจากตำแหน่งมัน แล้วทีเนี้ยมันจะทำให้ไอ้เศษพวกเนี้ยมันไปอุดตะแกรงกรองน้ำมันเครื่อง นี่ ก่อนใส่มันจะมีสลักเล็กๆนี่ด้วยนะสองตัวนะครับสลักนี้จะเป็นตัวนำศูนย์ว่า ไอเนี้ยจะไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง เสร็จสับเรียบร้อยครับสำหรับการประกอบ อุปกรณ์ภายในฝาสูบ คลิกร้อยยี่สิบห้า all new นะครับนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เทคนิคในการประกอบ อุปกรณ์ภายในฝาสูบความรู้เล็กๆน้อยๆผมก็ได้มอบให้ทุกคนในวิดีโอแล้ว นะครับผม นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ถอดสายกาวน่าจะขึ้นอยู่ นะครับยังไงก็น็อกรอบครับรถคันนี้ นี่ครับ น็อกรอบมานี่แสนสี่หมื่นห้าพันกิโลแล้ว นะครับเป็นรถคนอีสานบ้านเฮานะครับเป็น ไทยขอนแก่นคือกันเลยนะครับต่างกันอยู่ เราอยู่อำเภอบ้านฝางนะครับผมอยู่ โนนศิลานะครับ อ่าเราอยู่บ้านฝางหรือว่า บ้านฝางอำเภอบ้านฝางหรือ ดอนม่งเนี่ยแหละ นะครับ ขอนแก่นคือกันนะครับส่วนคันนี้นะครับ ป้ายทะเบียนกทมนะครับเป็นรถ เจ้าของรถนี่เป็นชาวกาฬสินธุ์นะครับ นะครับเลขไม่ ใส่บ่ได้แล้วนะครับ สาเหตุเกิดจาก น้ำมันเครื่องแห้งครับลูกสูบไล่เป็นกับแก่เลยเห็นบ่ นี่นะครับลูกสูบไล่เป็นกับแก่เลยนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสสิได้เฮ็ดคลิปเล็กๆน้อยๆให้ ทุกคนได้ติดตามรับชมอยู่ครับอาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิปเต็มหรอกเพราะว่าผมเฮ็ดลัดขั้นตอนแล้วก็ต้องการ รวบรัดตัดตอนให้มันเสร็จไวที่สุดนะครับเสร็จก่อนสงกรานต์ ส่วนคันนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนี้นะครับหรือว่าหนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนี้เองนะครับหนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็นรถป้ายเหลืองนะครับรถเพื่อนกัน นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน สี่ร้อย เจ็ดสิบห้าจุดสาม นะครับเป็นรถปีสองพันยี่สิบเอ็ด เรือนไมล์ดิจิตอลนะครับเอามาเปลี่ยนไอ้นี่ครับนี่เห็นไหม เนี่ย แท้งน้ำมันเครื่องมีปัญหานะครับ ผมจะไม่ก้าวก่ายเขานะ ก็คือพูด เท้าความให้รู้นิดนึงว่าเจ้าของรถคันนี้ เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วทีเนี้ยเกิดปัญหาคือเกลียวน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องรูด นะครับอาจจะเกิดจากคุณภาพของสินค้าหรือว่าอาจจะเกิดจาก ตอนที่ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยเครื่องยนต์ร้อนจัดอาจจะเกิดจาก ความสะเพร่าของคนที่เปลี่ยนก็ได้นะครับแล้วทีเนี้ย ก็เลย เกลียวเสียมานะครับก็เลยไอ คนที่ทำให้เนี่ยก็เลยรับผิดชอบด้วยการซ่อมเกลียวให้ใหม่ นะครับแต่ตาบเอียงนะครับแล้วทีเนี้ย น้ำมันเครื่อง ก็ยังหยดหรือรั่วซึมอยู่ลูกค้าไม่สบายใจนะครับผม ลูกค้าก็สบายใจครับบอกง่ายๆอ่ะภาษาอีสานบ้านเฮาอ่ะ ลูกค้าก็เลยนี่ครับ เปลี่ยนแท้งกลางนะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่เลยเบิกมาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับได้ได้ชมก่อนสงกรานต์แน่นอนวิดีโอผ่าเครื่องรุ่นนี้แล้วก็ประกอบเครื่องรุ่นนี้เดี๋ยวจัดให้แบบเต็มๆเลยนะครับผม ก็ นี่ครับอะไรฟีโน่ยังกองอยู่นี่เลยยังไม่ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับพอดี นี่ครับ อ่ะ ก่อนไปนะครับก็ ฝากผู้สนับสนุนรายการนี้อยู่นะหน่อยนะครับ ร้าน TOMอะไหล่นะครับ สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่นะครับ ใครอยากได้อะไรนะครับตอนนี้ให้เน้นเป็น วิธีการโทรติดต่อสอบถามนะครับเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ ถ้าเบอร์ล่างนะครับแอดมินตอนนี้ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นฆราวาสนะครับเป็นสงฆ์อยู่แอดมินบวชอยู่นะครับก็จะสึกก็ในนู่นแหละ หมดเมษานู่นแหละครับผม ทักข้อความเพจไปไม่มีใครตอบนะครับตอนนี้แอดมินลาบวชนะครับ นี่ฝากด้วยนะครับร้าน TOMอะไหล่สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่นะครับ หรือว่าซอยวัดชมครับพระประแดงพระสมุทรเจดีย์คลองสวนคลองมอนประชาอุทิศนะครับก็ลองวิ่งมาดูได้นะครับใครอยากได้อะไรก็ฝากไว้ด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับผม